สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุก้นขามือนี้แม่อสมอนะคะ มาพร้อมกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ค่ะ ห่างหายกันไปโดนเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลงชิปพี่น้องเมืองมื้อนี้มาจัดเต็มค่ะ จัดเต็มค่ะมื้อนี้มากับพร้อมน้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อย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 นะคะ มื้อนี้ ผลิตภัณฑ์นะคะเครื่องเครื่องครัววันนี้ขอบคุณร้าน พี แอน Shop ค่ะ พี แอน Shop โคราชนะคะ ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทค่ะ ร้าน พี แอน Shop จากจังหวัดโคราชนะคะมื้อนี้แมวสมอนะคะมาพร้อมกับ เมนูส้มตำหอยดอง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  นะคะมื้อนี้มาโดยเมนูส้มตำหอยดอง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาตำให้พี่น้องเมืองกับน้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปลาแดงเข้ากันพี่น้องบ่ได้อวยแซ่บค่ะแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายเข้มนะคะ มื้อนี้แมวสมอสิตำบักพริกค่ะ จะเอาเผ็ดๆยั่วๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีหมดค่ะอันนี้คือ น้ำตาล แล้วก็ผงนัว นะคะอันนี้หอยดอง น้ำตาล เอ่อกลัวมันไม่พอนะคะแล้วก็เส้นมะละกอกรอบมากค่ะกรอบมาก อืม เพราะว่าเฮาเซอัน ยังก่อน อันเย็นๆไหม
น้ำแข็ง
เออน้ำแข็ง พริกสดมะนาว แล้วก็มะเขือเทศบ่มีหยังหลายค่ะส่วนประกอบมีซ้ำนี่นะคะส่วนองค์ทรงเครื่อง บักพริกนี่ใส่ตามอายุเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮามักจวดเนาะ กินเผ็ดๆแดดร้อนๆมื้อนี้แดดร้อนนะคะพี่น้องกินเผ็ดๆแก้ เนี่ย แก้แดดร้อน โอ้โห ยั่วไปเลยจ้า แมวสมอสิเติม น้ำตาลนิดนึงเวลาตำบักบักมัน บักพริกมันสิบอแบบว่า ห่วยห่วยห่วยแมวสมอขอเอาลงลงพื้นเนาะ นะครับก่อนฮะตำบักพริกอยู่ตอนนี้นะคะเนาะ ผู้ละคนก็มามักใส่กระเทียมแมวสมอบ่คอยใส่เด้อค่ะเด้อกระเทียมเด้อ เพราะว่า เออแมวสมอนี่มักกินกับหลายกว่ากระเทียมแมวสมอเลยบ่คอยอัน ใส่ตำนี่ค่ะเพราะว่าย่านมันสิเปลี่ยนรสชาติ ต่างคนต่างมักดอกว่าแต่ว่าแมวอสมอบ่ใส่ ตำบักพริกให้แหลกค่ะโอ้ยบักพริกเครื่องโคกกระโลด ว่าเพชรมือนี่จะไปเพชรมือไหนค่ะนี่นี่เนี่ย นี่ โอ้ย
กรอบ กรอบ
จ้ามาเด้อแม่เด้อตำบักหุ่งเด้อแม่เด้อ นี่แม่ซ้อนตำบักพริกเรียบร้อยแล้วแล้วแม่อสมอสิใส่บักเขือเทศลงไปไปตำใส่กันกับบักพริกเพราะว่า มะเขือเขือหรือมะเขือเทศมันจะทำให้แบบว่าน้ำมันจะ มันจะเข้มข้นนะคะเนาะ ตำผสมกันเลย เอาใส่มะเขือเทศลงไปเจ้าค่ะ มะเขือเทศ หรือบ้านเขาเอิญบักเขือเล่นบักเขือเคี้ยนี่แหละจ้าพี่น้องคะ ใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไป มีแต่ตั้งเครื่องนี่ก็เต็มโคกแล้วนะคะ นี่แม่อสมอกับสิตำอยู่ข้างล่างคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ตำมะเขือเกลือให้แหลกนะคะ นี่ สูตรแม่อสมอ น้ำมะเขือเกลือก็สิออกมาหวานหวานหวานเปรี้ยวๆ ตำให้เป็นโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ นี่ ขอโทษขออภัยเด้อเสียงวุ่นๆอยู่หันมันเจ้าตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า นะคะพอจะตำเสร็จแล้วแม่อสมจะปรุงเครื่องค่ะโอ้ นะจ๊ะ ใส่ มะนาวลงไปจ้ามะนาวประมาณสามลูกนะคะเราจะกินแบบ แม่อสมสิใส่อันเปียกลงไปพร้อมบางคนว่ามันขมแต่ว่าแม่อสมว่ามันเป็นยานะคะใส่เปียกลงไปพร้อมเรียบร้อย เลิศ ส่วนเกียนบอกเกียนบอกนาวก็ใส่ลงไปเลยจ้า ตั้งแต่เครื่องกับเครื่องโคกแล้วพี่น้อง นั่น นี่ ยัว ยัวแห้งค่ะสวนหมักนาวใส่สวนหนึ่งไปเลยจ้า อืมพูดถือกล่องกันน้ำได้แตก
มันคือผสมเหรอคะแม่อสมขา
ฮะ กระใส่มันสมนะจ้า ใส่บักนาวนะคะ
อัน ขอทานนะคะแม่อสมขา
ค่ะค่ะ
ระหว่างความสมอันนี้อ๋อ
เอ้าครูเอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยครูเอครูเอเคอู ตั้งไหนค่ะ
ฟาส มะนาวบักไหล ขอทานเลยค่ะ
จ้า
อันนี้ใส่ให้มันส้มดิค่ะ
จ้า
ระหว่างอันนี้กับอันนี้อันไหนส้มกว่ากันค่ะ
เมอสมอสมกว่า
โอ้ย
อ่ะเขาก็ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้องผงนัวกับน้ำตาล อันนี้ครั้งนี้มันผงนัวนี่ก็เป็นน้ำตาลเด้อพี่
อ่ะ
อ๋อ
น้องเด้อ
อ๋อ
ฮะ อย่างค่ะ
คือใส่ลายแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะฮะ
ให้เบิ้งเลยพี่น้องเบิ้ง
ผงนัวกับน้ำตาล
อ๋อเตี๋ยเกี่ยว
อ๋อ
น้ำตาลน้ำตาลทรายเอิ้นใส่อีกซ้อนหนึ่ง
นั่งเบิด
โอ
มันเป็น้สูตรมันเป็นสูตรเสียข่อยโลดข่อยเลียนมานะคะอืมเสียงสวดสวดอยู่นี่เสียงน้ำตาลนะจ้าเด้อบ่เป็นผงนัวเด้อ
ปัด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 
กินตอนนี้นี่ย่างบ่ได้ค่ะ
เป็นยัง
ลุกขึ้นปวดขาโลด
บอกว่า
บอกค่ะน้ำผงนัวหลายกว่าค่ะ พอจะเสร็จแล้วปุ๊บเราจะใช้น้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงจ้า
นี่
อันนี้กวดมันเหลืออยู่แมวสว่าเสียดายใส่ก้อนค่ะประมาณหนึ่ง
โชว์แพ็กเกจจิ้งหน่อย
ทัพพี นี่ของแท้ต้องมีอันไม่ใช่นี่แล้วยืนเห็ดปากแดงจึงคืนนี่อยู่ข้างขวดเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงแมวสมอได้บ่ได้อวยค่ะผ่านอย.นะคะมีเครื่องหมายคุณภาพด้วยนะคะ
มีเครื่องหมายจดแจ้ง
ค่ะ แล้วก็แมวสมอคือเก๋บ่ได้ค่ะบัดนี้เฮ็ดจังได
ใส่อีกดิ
ใส่อีกค่ะ
ใส่หลายแซบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็ม
หน่อย <laughs>
นะคะมาเกลียยากอู้ อันผู้มีแขวน่ะไม่เกลียนะเพียง <laughs> เกลียน้ำมัน
อันนี้ได้แล้วอ่ะ
นี่ ก่อนใส่เราต้องเขย่านะคะเพราะว่าอาจจะเป็น
อ่า
ภาษาอีสานเอ่นว่าอย่างเขยา
สั้นนะคะหรือซิดนะคะก็ใส่ไปอีกประมาณ
บ้านฉันเอิ้นญ้อ
โอ้โอ้ยอก
ว้าย
นี่ โอ้โห เลิศ
ป๊าด
เพราะว่าน้ำน้ำหอยดองมันก็จะมีอ่ารสเปรี้ยวๆนิดนึง
ถ้าขนาด
นะคะเราก็ต้องใส่ เค็มตัดเปรี้ยวเปรี้ยวตัดเค็มแล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาล
วัด แมวสมอขาขอถามหน่อยค่ะ
อะไรคะ
มะฮุ่งคือกรอบแท้ค่ะ
เล่นไปแล้วค่ะเพราะว่าเราเราแช่น้ำแข็งค่ะ
อะไรคะ เหรอ
มาช้าทำไมคะ
เหรอคะ
พี่น้องเอ้ยกระเทยเห็นหยังมิตรห่องตาเซลหรอพี่น้องเอ้ย
อ่อนให้
รู้ไหมกระเทยตายตอนไหน
ตายตอนไหน
ตอนตายตายตอนเจอกัน
เพราะอะไรคะ
อุ้ยตายแล้ว
เรียกไปแล้วอีกถาดนึง
โอ้ยพ่อฮาเลย <laughs> อันแมวสมาซิมนิดนึง อืม
ใส่หลายใส่น้อยแซ่บยัง
ใส่หน่อยแซ่บ
ใส่ใส่หลายดิ
เค็ม ว่าปันไดค่ะ
เอาอีกแล้ว
มันเค็มแล้วก็ต้องตัดตัดเค็มนิดนึง โอ๊ยมันสวม บอกหน้าสวนหนึ่งบนเนาะ คอยสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ตามหมอกหุ้งแล้วแล้วตั้งแต่เครื่องกับเครื่องโคกนี่แหม่คอยสิเอาเส้นหมอกหุ้งใส่จังใดบัดนี้เอาคอยจะมาคืนยากแท้ ทีนี้เราก็ใส่ หอยดองค่ะเอาน้ำมันมานิดนึงนะคะนะมันจะได้กินของน้ำหอยดองค่ะหอยดองค่ะหอยดองค่ะหอยดองนะคะไม่ใช่อะไรดองนะคะหอยล้วนๆจากหอยดองนะจ๊ะหอยดอง ตูดตัวมาเลอะเลยค่ะหอยดองนะคะ หอยดองต้องมาจากประจวบคีรีขันธ์นะคะ
บ้านดิฉันเอง
บ้านครูเอเองนะคะ ต้องตัวใหญ่ๆตอนใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ โอ้ ข่อยหวานซัวบ่ได้ดอกแม่เอ้ย นะคะถ้าเราซัวไม่ได้เราก็
ไม่ชิมก่อนเหรอ
ฮะ
ชิมก่อนไหม
เพราะมันผ่านแล้วนี่ไงแม่แม่ออสมอนสุดยอดเลย อืม
เนี่ย
เนี่ย
ถาดอยู่นู่นค่ะถาดอยู่นู่น
เราจะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ อยากให้พี่น้องในเมืองไกล เมืองไกลๆไปเลย แม่อสมอนก็จะเอาบักฮุงใส่จักหน่อยนะจ๊ะ ฮุงใส่อันนี้มันตำอะไรก็ตาม
เฮ็ดหยังกินน้อแม่อสม
โอ้ยห้ากูตก
ครับ
มาจากไหนล่ะหนู
อันสิไปทางหญ้าหลังบ้านไหมค่ะ
บู๊สุดถังหงาไปไปไปจังจังมามาซิม
อัน ถ้าสิไปขอซิมก่อนได้บ่
เอาโอ้ยกำลังสีสัวอยู่นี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 ่เต็มโคกพอดีพี่น้อง ตกใจหมด
เดี๋ยวนี้ตะเข้มเข้มสันดอกก็เลยยางมา
บ่เข้มเด้บ่เข้มมานี่ส่วนส่วนนี้มันเอาใส่ไม่ได้นะครับไม่เอาสมอจะเลียนน้ำออกเพราะว่าเราแช่น้ำเย็น นะจ๊ะทีนี้เรา ถ้ามันล้นครกนะคะเราต้องใช้แผนใหม่นะคะ แผนนี้จ้า
กินในครก
นี่
โอ้ย
นี่นะคะ นะคะ นะคะ อืม ครูเอนั่งยอนยอนอยากตดนะคะ <laughs> นั่งยิ่งย่ออยากตดเด้อนั่น นั่นเพราะว่าแล้วโอ้ย
น่ะ
โอ้ยพี่น้อง ทำได้แมวสมอดแตก คนค่ะคนคนอย่างเดียวนะคะ คนอย่างเดียวนะคะ คนนะอ่า เอาครูเอซิมค่ะครูเอซิม
ยายโดมมาชิมเลยยายโดม
ดูชุดนั้นสิ
โอ้ยชุดโป๊อยู่
โปอยู่
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องส่งมาให้ฉันนะ
อืม
มาซีมแน่ จะถ่ายมาหาเนี่ย จะแซ่บปะแซ่บไหม
เนี่ยถ้ายกนิ้วโป้งถือว่าอร่อยมาก
มันยังยำโปมือของ
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงค่ะ
อร่อยไหม
ได้ชิมไหม เอา
เนี่ยเดี๋ยวไม่เอาสมอซิมให้เมืองพี่น้อง คำโตโต นี่บอกหอยบอกหอยดองนี่ค่ะ
ดูน่าอร่อยอ่ะ
อร่อยยาย อืม
อืม
เป็นไงคะ
เปรี้ยวหวานนำ
อร่อยอืมชิมชิมไหมนั่นน่ะ
อร่อยมากแม่จะเพื่อจะเสียข่อยซิมแม่
เอา
ลืมลืมลืมอ่าซิมซิมซิม บ้างเนี่ยบักโจก เออ แต่เคยเกษตรกรเพื่อนไหม
ตอนมาหอยว่ะ
อืม
อืม
เอาคือซิมไหม
เอาคือซิม
ข่อยว่าได้รสชาติ
ก็มาถือไปกินยวนหมองสางงาโลดขึ้นซิมโดนลายเป็น
แบบว่าแม่
เออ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 จังสี่ละบัดนี้เมืองบัดนี้เราจะมาประเทศใส่ถาดนะคะพร้อมที่จะกินแล้วก็เทใส่ถาดนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วเราเรามีเมนูอะไรบ้างวันนี้
เมนูวันนี้ก็คือทอดปีกไก่ค่ะส้มตำ
แล้วก็อะไรอีก
ยังแน่ก่อน
ปลาสวาย
ต้ม
ปลาสวายนึ่งทอดนะคะ
บอก
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บอีกป่ะเนี่ย
ต้มแซ่บ
ข้อหมูย่าง
คอหมูย่างนะ
คอหมูย่างป้าคืออะไรเถอะมือนี้
ปลาเผา
ปลาเผา
จ้า ขอบคุณ เมื่อคืนนี้เพิ่นเพิ่นให้มาซื้อกับข้าวขอบขอบคุณพระเอก
กับข้าว พระเอก
มานพ
อ่าพระเอกมานะชัยอ่า
เออลูกลูกลูกนบไม่มานาใช่ลูกนบลูกนบ
ลุงนบ ลุงยังก็
ลูกนบ
ลุงนบ
เออ
อันนี้แม่ฮักที่เนี่ย
แม่ฮัก
ปลา ลุงนบไปแล้วเนอะ
เนี่ยค่ะเทใส่ถาดแล้วค่ะเทใส่ถาดแล้วแล้วกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททีมนะจ๊ะ นี่หอยดองค่ะพี่น้องป๊าดสีสันอะไรเลย
ไปไปไปได้กินแล้วปะเนี่ย
เมอสมอ ตำหอยดอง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 องององ จากละที่แล้ว
สิบ